มีคำถามที่ถามเข้ามาบ่อยมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือว่าเสากลางบ้านแก้ยังไงนะครับผมก็คลิปนี้จะมาบอกวิธีหลักๆนะครับสามวิธีนะครับที่ใช้แก้เสากลางบ้านให้ฟังนะครับสำหรับเสากลางบ้านเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นลักษณะที่ผิดฮวงจุ้ยอยู่แล้วนะครับ ลักษณะที่ตามตำราที่ทำนายเอาไว้เนี่ยใครที่มีเสากลางบ้าน มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกลางตัวเนาะช่องท้องหัวใจนะครับการผ่าตัดการบาดเจ็บตรงกลางตัวเกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับรวมถึงถ้าเราพูดถึงในแง่การใช้งานเนาะเสากลางบ้านบางทีก็ถือว่าดูมันเป็นสิ่งที่บังตานะทำให้อึดอัดนะครับแล้วก็เรียกได้ว่ามีการใช้งานได้อย่างสะดวกน้อยลงนั่นเองนะครับดังนั้นวันนี้ก็จะมาแนะนำดูว่าสามวิธีนี้ใช้อันไหนก็ได้นะครับเลือกอันใดอันหนึ่งได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับวิธีที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือว่าเรากั้นเป็นโซนหรือกั้นเป็นห้องไปเลยนั่นเองนะครับโดยใช้เสากลางบ้านเป็นส่วนหนึ่งของมุมนั่นเองเนาะจะเป็นกำแพงทึบหรือจะเป็นกระจกเป็นบานเลื่อนทำติดไปกั้นเป็นโซนกั้นเป็นห้องสามารถทำได้นะครับถ้าสะดวกนะและเราก็สามารถได้พื้นที่ที่เป็นส่วนตัวหรือพื้นที่ที่เป็นห้องเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งอันนะครับหรือบางบ้านเขาอาจจะทำเป็นตู้ใช่ไหมที่เอามาติดระหว่างเสาสองต้นตรงกลางนะครับก็เป็นชั้นวางอยู่กลางบ้านแบบนั้นก็สามารถช่วยลดลักษณะเสากลางบ้านออกไปได้นั่นเองนะครับสำหรับวิธีที่สองนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่อาจจะมีพื้นที่ไม่มากเนาะแล้วก็เรียกได้ว่าไม่สามารถกั้นเป็นห้องได้ตามวิธีที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือให้ใช้กระจกเงาติดนะครับรอบๆเสาตรงกลางบ้านทั้งสี่ด้านนั่นเองนะครับแต่วิธีนี้ก็จะใช้ได้เฉพาะกับ เสาบ้านที่เป็นเหลี่ยมเป็นมุมเนาะถ้าเป็นเสาทรงกลมแบบโรมันอย่างเงี้ยก็อาจจะติดไม่ได้เพราะว่ามันจะลอยๆมันจะเพเยอนะครับดังนั้นวิธีนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในวิธีที่เอาไปเลือกใช้ได้นะครับโดยธรรมชาติเราก็จะติดให้สูงประมาณเท่าตัวของเราเลยอย่างน้อยๆสักร้อยเซนเมตรหนึ่งนะร้อยหกสิบหรือสองร้อยสามสิบขึ้นไปก็แล้วแต่เอาที่สะดวกนะครับใช้กระจกเงานี่แหละติดทั้งสี่ด้านเลยก็เหมือนเป็นการลดการมีเสากลางบ้านอยู่นั่นเองและช่วยให้มองเห็นชัดด้วยเวลาที่เราเดินเนาะหรือเราวิ่งนะครับก็จะได้เห็นชัดเจนว่ามีเสาอยู่นั่นเองนะครับและก็ข้อที่สามสำหรับคนที่ไม่สะดวกข้อหนึ่งกับข้อสองนะครับก็อาจจะพอบรรเทาได้บ้างแต่ว่าไม่ดีมากเท่าไหร่นะครับนั่นก็คือการที่เราวางต้นไม้นะครับเป็นต้นไม้ที่วางภายในบ้านได้นะครับเป็นไม้จริงจะดีกว่าไม้ปลอมนะครับก็เราจะวางรอบๆเสานะครับเพื่อให้ช่วยบังมุมบังเหลี่ยมที่มีของเสาได้นะครับแล้วก็ช่วยทำให้มองเห็นเสาชัดเจนและก็เพิ่มความร่มรื่นชื่นเย็นขึ้นมาในภายในบ้านได้ด้วยนั่นเองนะครับก็เป็นหนึ่งวิธีที่พอจะบรรเทาได้นะครับลองเอาไปเลือกใช้ดูนะครับว่าแบบไหนก็ได้นะอันใดอันหนึ่งก็พอนะครับที่เหมาะที่จะเอามาใช้กับบ้านของเราที่พอจะช่วยแก้เสากลางบ้านได้ครับ